อะไรเป็นอะไร เอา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  เอาเอา นี่ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่ ออกมาเร็ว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  ใครจะออกมาก่อนเร็วเร็ว โนโนโนนี่ ดูดูนี่นี่ออกมาออกมาเร็วเร็วออกมาออกมา โอ้ทาร่าออกมาก่อนเว้ยเฮ้ยเอเลนเอเลนเอเลนนี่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  โอ้ย มันติดหรืออะไรล่ะ หิวจังเลยหนูนะ หนูหิว โอ้ย โอ้ยโอ้ยลุมแล้วโอ้ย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  โอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา ตูเล่นมาตูเล่นมา <laughs> เออได้กินอยู่ได้กินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวห้องหนูอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาเอาเอาทีละนี่นี่ดูนะอ่ะอ่ะอ่ะไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งกันแล้วนะอ่ะคนละคนละคนละ อันคนละอันคนละอันคนละอัน มามา เออทาร่ากิน รอกินก่อนนะลูกทาร่านะ น้องหนู รอกินรอกินรอกินแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวให้พี่เขากินก่อน มึงกินทีหลังพี่เขานะ มึงกินทีหลังพี่เขาไม่ไม่กวนไม่กวนลูกไม่กวน <laughs> ไม่กวนไม่กวนไม่กวนนี่ให้พี่เขากินก่อน โอเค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  โอ้ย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  โอเคได้กินอยู่ได้กินอยู่ได้กินอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขากินอ่ะอ่ะอ่ะนั่นน่ะ อ่ะหนูหนูหนู ได้กิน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  แหน่ โอ้ย <laughs> เออ นั่นแหละ เดี๋ยวหนูไม่ค่อยกินนะลูก โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน โอเคได้กินอยู่ได้กินอยู่ครับ ได้กินอยู่ครับ นี่นี่เดี๋ยวพี่เขาก็เสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวทูเลนก็จะเสร็จแล้วนี่ก็จะหมดแล้วเนี่ย รอก่อนรอก่อนแป๊บเดียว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  แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่เขาจะหมดแล้วโอ้ยไม่แย่งไม่แย่งไม่กวนไม่กวนไม่กวน โอ้ยไม่กวนพี่เขาโอ้ย อันนี้เอเลนเอเลน โอ้ยรอก่อนลูกรอก่อนรอก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว หนูกินแบบเขาไม่เป็นนี่ กินแบบเขาไม่เป็น ครับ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 ได้กินอยู่ครับ ได้กินอยู่ได้กินอยู่ โอเคได้กินอยู่ได้กินอยู่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ครับไปกินอยู่ นี่เดี๋ยวพี่เขาก็ พี่เขาก็เสร็จแล้วนี่ โอ้ยเอเลนเอ้ย